คุณจะสร้างโครงการบ้านจัดสรรคุณแทบไม่ต้องใช้เงินเลยใช้แค่ศักยภาพ ใช้โฉนดใช้ศักยภาพ ธนาคารปล่อยให้คุณเอามาสร้างบ้านค่ะบางคนไม่ต้องออกเงินเลย เพราะหนี้มันเท่ากับทรัพย์สินหนี้มันไม่ได้เท่ากับหนี้หรือไม่ได้เท่ากับทุกข์ แต่ทุกวันนี้นิยามคำว่าหนี้เท่ากับทุกข์หนี้เท่ากับหนี้ คุณกำลังใส่สมการผิด เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยังใช้สมการเดิม ชีวิตคุณจะไม่เปลี่ยนตลอดกาล แต่ถ้าวันนี้คุณตั้งสมการให้ชีวิตใหม่คุณจะเป็นเหมือนครูหนี้สามสิบล้านหมดภายในหนึ่งปีค่ะทุกคนกรี๊ดสิคะรออะไร หนึ่งปีหนี้หมดค่ะทุกคนนี่คือเรื่องจริง จากการที่เราอะเห็นเงินแค่ห้าพันเองนะคะ จากการที่เราเห็นเงินหลักหมื่นเองนะคะ แต่คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่มันใหญ่กว่าเงินห้าพันและหมื่นคืออะไร มันคือสมองที่ ไม่ทื่อไม่บื้อไม่เอาหนี้มาทับถม มันจึงเกิดเป็นสมองเงินล้านขึ้นมา มันทำให้เรามองเห็นช็อตที่เราจะผ่านไปได้ มันจะทำให้คุณเห็นครู มันจะทำให้ครูเห็นคนที่ ทำให้ครูรวยได้มันจะทำให้ครูเห็นแสงสว่างมันทำให้ครูค่ะเห็นโอกาส ครูเปลี่ยนจากหนี้ของครูเป็นโอกาสหมดเลย ครูไปเรียนแล้วนำเอา story หนี้อันเนี้ยค่ะมาเล่า แต่ตอนนั้นยังไม่หมดหนี้ แต่ประกาศออกมาว่าวันหนึ่งที่ครูหมดหนี้ครูจะมาประกาศให้ฟัง ทุกคนคะ เพราะครูไปเปลี่ยนสมการใหม่ จากหนี้เท่ากับทุกข์กลายเป็นหนี้เท่ากับสินทรัพย์ทรัพย์สินหรือว่าเงิน คุณมีหนี้เท่าไหร่ศักยภาพคุณคูณสิบ เพราะถ้าคุณไม่มีศักยภาพคุณสร้างหนี้ไม่ได้ค่ะ ไม่มีทางนอกจากนอกระบบครูจะไม่พูดถึงนอกระบบนะคะเพราะอันนั้นเป็นหนี้ที่ ใครก็กู้ได้ แล้วมันยากมากที่ครูจะพาคุณปลดหนี้นอกระบบ เพราะมันคือการไปนะเออรู้กันเองเอาเป็นว่าไม่พูดอ่ะทีนี้เรามาพูดเรื่องที่เราอะ เป็นหนี้แบบตั้งใจแล้วไม่ตั้งใจดีกว่า หลังจากนั้นค่ะทุกคนครูอะค่ะ มาดูว่าเฮ้ยหนี้เราเกิดจากอะไรบ้าง หนี้เราเกิดจากอะไรโอ้หนี้ฉันเกิดจากการที่ฉันฉันไม่ได้ล้มในธุรกิจนี่ว่าเพียงแค่ฉันป่วยแล้วทำต่อไม่ได้ ฉันไม่ได้ล้มนั่นแปลว่าฉันไม่ใช่ว่าคนไม่เก่ง ลูกน้องฉันเป็นร้อยฉันยังฝากลูกน้องฉันไปทำงานที่คนอื่นได้หมด ลูกน้องครูเป็นร้อยครูเอาไปฝากโรงงานเพื่อนได้หมดเลย ธุรกิจเราที่ปิดตัวไปไม่ใช่เราหลุยถ้วย แต่มันคือเราต้องจัดการชีวิตของเราก่อนเราต้องมีชีวิตก่อนค่ะเราถึงจะมาสร้างเงินใหม่ได้ นี่มันเกิดจากการที่เราอ่ะไม่สามารถมีศักยภาพในตอนนั้นมันจึงเกิด หนี้กองโตที่เราเข้าใจว่าเราไม่เก่งเราล้มเหลวเราแย่เราก็ใส่ความหมายนี้เข้าไปว่าฉันล้มเหลว ฉันล้มละลายฉันไม่เก่งฉันเป็นหนี้ครูตอกย้ำตัวเองแบบนี้มาตลอด แต่พอในวันที่ครูค่ะตัดสินใจใส่สมการชีวิตใหม่ว่าฉันคือเท่ากับรวยเลยตัวฉันเนี่ยเท่ากับรวย เพราะฉะนั้นฉันจะทำในสิ่งที่มันคือรวยได้รวยไม่ใช่เอาเปรียบใครรวยไม่ใช่ไปขี้โกงเขารวยไม่ได้ปล้นจี้รวยแบบมีความสุขรวยในแบบของเราไม่ต้องรวยแบบไหนอะร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านเอาเป็นว่านิยามคือรวย นะคะนิยามคือรวย พอรวยเสร็จนิยามเปลี่ยนขึ้นไปอีกว่าเฮ้ยรวยเฉยๆไม่ได้เว้ยต้องเป็นมหาเศรษฐีแล้วเว้ยเพราะว่ามันเกิน limit แล้วรวยนี่มันเกิน limit แล้วมหาเศรษฐีผู้ใจบุญเว้ยมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาค่ะ เข้าใจไหมคะ ใช่รวยไม่ใช่โลภนะคะ รวยคำว่ารวยแล้วโลภแปลว่าเราไปโกงเขาแปลว่าเราอ่ะคิดไม่ดีแล้วจะไปทำไม่ดีกับเขาเพื่อให้ได้มาไม่ใช่จงดูที่จิตว่าไม่โลภคือเราอยากให้อ่ะเราจะทำไงก็ได้ให้คนรอดเราจะทำไงก็ได้ให้เขาไปด้วยกันเราจะทำไงก็ได้เขามีเราทำไงก็ได้ให้เขาหมดหนี้นี่คือ รวยแบบไม่โลภ ทีนี้ พอครูอ่ะ ได้เงินห้าพันหมื่นหนึ่งมันทำให้ครูมีพละกำลังทุกคนมีพละกำลังมีการขยายการลงทุนโอ้โหทุกคนฟังนะ เริ่มไปทำงานประมูลเริ่มศึกษาในในเฟซเฟซบุ๊กเรานี่แหละ เริ่มทำเริ่มไปดูการประมูลเริ่มไปดูการที่เขาทำยังไงนะเขาถึงแบบไปเอาของมือสองมาขายได้